ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์ สุขกลมเลขที่ 9 ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องกาแล็กซีทางช้างเผือกครับ <coughs> ข้อ 1 นะครับ กาแล็กซีทางช้างเผือกนะครับ มีรูปแบบใดและมีโครงสร้างอย่างไรนะครับ ตอบนะครับ มีรูปร่างแบบกังหันครับ มีคาน มีโครงสร้าง 3 ส่วนครับ คือ 1 นิวเคลียส 2 จาน 3 ฮาโล ข้อ 2 นะครับ โครงสร้างใดครับ ที่อยู่รอบนอกสุดของกาแล็กซีทางช้างเผือกครับ ตอบครับ คือฮาโลครับ 3 ครับ โครงสร้างใดที่มีดาวฤกษ์รวมตัวกันอย่างหนาแน่นครับ ตอบครับ นิวเคลียสหรือ <coughs> ดุมกาแล็กซี ข้อ 4 ครับ โครงสร้างใดที่มองเห็นเป็นเกลียวคล้ายกังหันครับ ตอบครับ จานครับ ข้อ 5 ครับ ระบบสุริยะที่อยู่โครงสร้างใดของกาแล็กซีทางช้างเผือก และอยู่ห่างจากศูนย์กลางกาแล็กซีประมาณเท่าใดครับ ตอบครับ อยู่ตรงจานครับ อยู่ห่างจากศูนย์กลางกาแล็กซีประมาณ 30,000 ปีแสงครับ ข้อ 6 ครับ เมื่อมองจากโลกครับ เราจะเห็นกาแล็กซีทางช้างเผือกเป็นอย่างไรครับ ตอบครับ เป็นเส้นโค้งครับ แล้วก็เป็นริ้วๆ ข้อ 7 ครับคนบนโลกสังเกตเห็นกาแล็กซีทางช้างเผือกได้ทั้งกาแล็กซีหรือไม่ครับ และส่วนที่สังเกตเห็นเรียกว่าอะไรครับ ตอบครับ ไม่เห็นนะครับ ส่วนที่สังเกตเห็นเรียกว่าทางช้างเผือกครับ ข้อ 8 นะครับ เราสามารถสังเกตเห็นใจกลางของทางช้างเผือกในเดือนใดได้บ้างครับ ตอบนะครับ ได้ทุกเดือนครับ ยกเว้นเดือนธันวาคมครับ ข้อ 9 นะครับ ในช่วงเดือนใดบ้างครับ ที่ไม่สามารถสังเกตเห็นใจกลางทางช้างเผือกได้ครับ ตอบครับ เดือนธันวาคมครับ ข้อ 10 นะครับ ในช่วงเดือนใดครับที่ไม่สามารถสังเกตเห็นใจกลางทางช้างเผือก แก้ครับ ข้อ 10 ครับ ในช่วงเดือนใดที่สามารถสังเกตเห็นใจกลางทางช้างเผือกได้นานที่สุดครับ ตอบครับ เดือนมิถุนายนครับ ครับ ข้อ 11 ครับ การจัดหมวดหมู่กาแล็กซีตามแผนภาพที่เรียกว่าส้อมเสียงของฮับเบิลสามารถแบ่งได้กี่รูปแบบครับ อะไรบ้างครับ ตอบนะครับ มี 3 รูปแบบครับ 1 กาแล็กซีรีก็กาแล็กซี 2 กาแล็กซีเลน 3 กาแล็กซีกังหันครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อ 12 ครับ กาแล็กซีมีทั้งหมดกี่รูปแบบครับ ตอบนะครับ มี 5 รูปแบบครับ 1 กาแล็กซีทรงรีครับ 2 ครับ กาแล็กซีลูกสะบ้า 3 ครับ กาแล็กซีกังหันครับ หรือก้นหอยครับ 4 ครับ กาแล็กซีกังหันมีคานครับ 5 ครับ กาแล็กซีไร้รูปทรงครับ ครับ ขอขอบคุณครับ